อ๋อประเด็น นั้นใช่ไหมครับก่อนนั้นอ๋อมีดราม่าที่แบบว่าผมจ้างงานคนคนหนึ่งครับที่เกี่ยวกับการทำเพลงเนาะแล้วทีเนี้ยก็เขาอ่ะคนนั้นอ่ะเขามีคดีความกันอยู่กับ ผู้หญิงคนหนึ่งเรื่องมีการฟ้องร้องกันอยู่แล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันซึ่งก่อนหน้านั้นผมไม่รู้แต่ทีเนี้ยพอมารู้คือตอนที่เขากำลังจะขึ้นศาลแล้วเขาก็มาแจ้งผมเอาว่าเขามีเรื่องกันอยู่นะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอแล้วตอนนั้น ฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายหญิงเขาก็แบบเอ้ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็ทำคอนเทนต์มาโอเคผมก็ได้รับรู้แต่ผมไม่ได้ action อะไรแล้วเขาก็มีการส่งข้อความมาหาผมแต่ผมได้รับรู้นะแต่ไอ คู่กรณีเขาก็บอกผมอยู่แล้วว่าเอ้ย คนที่ผมจ้างงานอ่ะเขามีประเด็นนี้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ในการฟ้องร้องกันใช่แล้วทีเนี้ยอันนี้ผมย้อนไปนะครับแล้วทีเนี้ยพอมันอยู่ในช่วงของการขึ้นศาลกันผมก็ทำอะไรเยอะไม่ได้แล้วแต่ผมก็ไม่ได้อยากจะ เอาประเด็นที่เขาพูดมาพูดในสื่อผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการกระจายวงกว้างผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรแต่พอเวลาผ่านไปโอเคพอมันจะใกล้ถึงวันอ่ะมันก็เป็นเรื่องดราม่าใหญ่ขึ้นที่ใกล้จะตัดสินนะครับสรุป เขาไม่ผิด ทีนี้เขาไม่ผิดสิ่งที่เขาทำเพื่อขอโทษเรา เขาก็ลบ ทั้งหมดออกไป
คือ
ออกจากช่องทาง
มันเกิดผลกระทบอะไรกับพี่บี้คะทำให้
กับพี่บี้
ผมโดนเยอะครับตอนสิ่งที่ผมโดนคือแบบคนก็เข้าใจผิดไปแล้วว่าผม
ต้องออกมา
ให้ พื้นที่กับฆาตกร
เออ
คือให้งานกับฆาตกร
ให้งานกับคนที่ทำผิด
อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้อย่างนั้นเขาบอกบี้ เดอะ สกาแบบ ร่วมงานกับฆาตกรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบ
เออ
ไม่ เขาเรียกว่าไม่คัดกรองก่อนซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้แบบ
เออ
เขาไม่ใช่พนักงานประจำหนึ่งคือเขาไม่ใช่พนักงานประจำผมจ้างเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็พอมันเกิดประเด็นอย่างนี้ผมก็เลยแบบ
ครับ
ทำอะไรไม่ได้แต่ผมก็รอเรื่องของศาลแต่ประเด็นคือก็มันจบไปแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเพราะว่าศาลก็ตัดสินแล้วว่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีความผิดครับผมแต่ผมก็ไม่ได้อยากจะเอามาพูดเยอะเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องของผมโดยตรงแต่เขาใช้ชื่อผม ไปในทำให้เรื่องมันดังขึ้นมากกว่าครับประมาณนั้น
คราวนี้เวลาแบบการจ้างงานต่างๆมันทำให้เราต้องแบบว่าไอ้นี่มากขึ้นไหมครับ
สกรีนขึ้นไหมเออต้องดูอะไรเยอะขึ้นไหม
ผมว่าถ้าประเด็นนั้นมันสำคัญนะครับการสกรีนคนที่เข้ามาร่วมงาน
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเนาะส่วนตัวผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดณช่วงเวลานั้นที่ทำได้คือเหตุการณ์ของเขา มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็มายอมรับกับผม โดยตรงว่าเขาไม่ได้ผิดผมก็รับรู้แล้วเขาไม่ได้ผิดอะไรมันก็อยู่ในเรื่องการขึ้นศาลแล้วเขาก็ทำอะไรเงี้ยผมก็โอเครอให้ศาลตัดสินแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับ อันนี้เรามีได้มีการแบบเสียค่าเสียหายหรือว่าค่าจ้างอะไรไปหรือยังที่มันมีตัวเรื่องตัวเลขด้วยไหมหรือว่าเราแค่แบบพอสืบดูเราก็ไม่ได้เสียอะไร ไหมครับตอนที่จ้าง
ผมอะเสียหายครับคนอะมองผมไปในทางที่เสียแล้วแต่ตัวผมไม่ได้
อ๋อ
take action เชิง ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่กระทำความผิดครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้เสียหายแล้วอะ แล้วผมยิ่งไปทำนี่เหมือนมันเป็นการตอกย้ำเขาอะแต่ผมก็เลยแบบ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ผมก็ปล่อยมัน
แล้วอย่างคนที่ดิสเครดิตเราอย่างเงี้ยเรารู้ตัวคนทำไหมคะว่าเป็นใครอะไร
ให้มันเกิดขึ้น
ผมว่า
เอ่อ ผมรู้ครับรู้ครับก็คือผู้เสียหายครับ ก็ผู้เสียหาย
แล้ว
แล้วเรา
ในการที่พี่บี้ออกมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดกระแสอะไรยังไงบ้างครับเพราะหลังที่เราออกมาชี้แจงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาชี้แจง
อ๋อชี้แจงคนเข้าใจ ในสถานการณ์ครับคนติดตามผมเข้าใจในสถานการณ์อือฮึแล้วก็เข้าใจว่ามันอยู่ ในกระบวนการของกฎหมายเนาะกระบวนการกฎหมายระหว่าง สองคนที่เป็นคู่กรณีกัน
ครับ
ครับแล้วก็เข้าใจใน position ของผมขึ้นว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงผมอะคือผู้จ้างงานประมาณนั้นครับ
มันทำให้แบบว่าคนแบบเชื่อใจเราน้อยลงไหมคะกับการแบบว่าจ้างงานกับเราต่าง
ว่าจ้างงานอะไรต่อไปในอนาคต
อื ม หมายถึงว่า
เวลาคนจะจ้างงานเราอะค่ะแบบ
ที่เกิดผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันส่งผลกระทบให้แบบ
ในการ
จริงๆสำหรับคนที่ติดตามข่าวแล้วก็ดูแล้วก็วิเคราะห์บริบทดู
คนจ้างงานเราน้อย
น่าจะเข้าใจนะก็มีวิจารณญาณดูผมว่าไม่มีผลขนาดนั้นครับไม่มีผลขนาดนั้น
จริงๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพอเราแบบว่าได้ไป ที่อื่นเขามาจ้างงานเราเงี้ยเขามามีการพูดถึงเรื่องอะไรตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมเชื่อผู้ที่มาจ้างงานหรือมาร่วมงานกับผมค่อนข้างเข้าใจถึงประเด็นว่าแล้วก็เข้าใจถึง จุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์ของคนที่สร้างเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นครับ
จริงๆกับคนเนี้ยก่อนหน้านั้นเรามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าคะกับคนที่จะดิสเครดิตเรา
ครับ อ๋อไม่มีครับผมไม่เกี่ยวเลยครับผมไม่เกี่ยวเขาแค่ต้องการ อยากที่จะให้ประเด็นมัน มีชื่อเสียง
อ๋อ
แล้วก็โดยใช้ชื่อเราเข้าไปเกี่ยวข้องว่าทำไมผมยังให้พื้นที่กับ คนที่หาว่าเป็นฆาตกรคนนี้ล่ะเออใช่ครับประมาณนั้น
มีการเคลียร์กันหลังไมค์ไหมคะว่าแบบว่าทำไมทำแบบนี้กับเราอะไรแบบ หรือว่ามีการพูดคุยกันไหม
อ๋อไม่ครับผมแค่ดำเนินการทางกฎหมายครับผมแค่ protect ตัวเองด้วยไม่ใช่ดำเนินทางกฎหมายหมายถึงว่าเขียน อ่า
ชี้แจง
ชี้แจงว่า
ชี้แจง ให้ชัดเจนครับอืม
แต่ไม่ได้มีการแบบว่าแจ้งความกลับหรืออะไร
อ๋อไม่ครับไม่ ได้
ในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นสำหรับตัวพี่บี้แล้วพี่บี้คิดว่า
เออยังไงครับ
มันสอนอะไรเราบ้างคะกับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น กับตัวเรา
อืม สอนอะไรกับเรื่องผมว่าการที่ชัดเจนครับการที่ชัดเจนกับคนดูแล้วก็การที่เรา ไม่ได้ทำอะไรผิดการที่เราออกมาปกป้องตัวเองก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
อือฮึ ดีกว่าปล่อยไปเพราะว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือถ้าผมปล่อยเงียบ
ค่ะ
ผมไม่อยากให้แสงครับเอาตรงๆนะผมไม่อยากให้ประเด็นมันเกิดแต่กลายเป็นว่าคนก็เข้าใจผิดเรา เยอะเกินไปครับ
ครับ
แต่ถ้าการที่เราได้ออกมาชี้แจงออกมาพูด
ปกป้องตัวเอง
ลำดับเหตุการณ์ปกป้องตัวเองผมว่าก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มันก็ทำให้ผมคิดครับเพราะว่าการที่ผมปล่อยก็เหมือนกับ ผมยอมรับ
เออ
แต่จริงๆผมไม่ได้ยอมรับแต่แค่ผมไม่อยากให้
ให้แสง
ให้มันแบบเออมัน
สปอตไลท์ครับ อือฮึ